นี่วันนี้เรามีของ
อะไร
สั่งมา จากเวเทพ
ระวัง
ตอนที่เขาให้กดอ่ะ ก็คิดว่าจะไม่ทันแหละ รู้ว่า
อุ้ย
มีอะไร
เห็นสติกเกอร์
ในกล่องเนี่ย
ว้าว
นี่ได้สติกเกอร์ด้วยแล้วก็ ลายเซ็นแบงค์ปิ๊ด้วยด้านหลัง
ปี
<laughs> แบงค์ปีแบงค์ปีโอ้ยกล่องเขาน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ย
เออ packaging คือแบบ น่ารักอะ
ใช่ น่ารักมากเลย มันก็จะเป็นเว โกโก้ใช่ไหม
น่าจะใช่
Cocoa and Malt
เออ
ก็อันนี้เราซื้อมาเนี่ย690 บาท
ใช่ช่วงโปรโมชั่น
ใช่กล่องหนึ่งก็จะมี กี่ซอง
12
10 ซอง ก็คือเราอะ ที่เป็นคนที่ไม่กินข้าวเช้าอยู่แล้ว เป็นบางวันอะเพราะว่าบางทีมันกินไม่ทันในเวลาเร่งด่วนใช่ไหม นี้ได้อันนี้มาก็เลยจะเอามาลองดู แต่ตอนเนี้ยถ้าถามเรื่องน้ำหนักเนี่ย ตอนเนี้ยหนัก 50.1 หรือว่า 51.1 นี่แหละมันก่อนชั่งแต่ว่าตัวเตี้ยไงมันก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่กับน้ำหนักอันนี้แล้วก็ในหนึ่งซองเนี่ยจะมีใยอาหารทั้งหมด400
ตัน
มิลลิกรัมต้องมีแก้วเวแต่แก้วเวเราไม่ได้อะ
เราเอฟไม่ทันต้องรอเขาเปิดรอบอีกรอบหนึ่ง
เราไม่ทัน เรามีอันนั้นน่ะเรามีนั้นหยิบแก้วให้หน่อย
อ๋อเรามีแก้วเวอีกอันหนึ่ง
นี่เราแกะดูข้างในนะแกะได้ทุเรศมาก
เออแกะดีๆกล่องเขาออกจะน่ารัก
กินตอนเช้าใช่ไหมแต่ตอนเย็นมันก็จะได้ปริมาณสารอาหารก็ครบถ้วนป่ะ
เหมือนแทนข้าวเช้าหนึ่งมื้อ
ใช่แทนข้าวเช้าหนึ่งมื้อแล้วอาจจะทำให้เราแบบไม่กินของจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หิวระหว่างวัน
ไม่หิวระหว่างวันเพราะปกติเราจะกินของจุกจิกมากจริงๆ นี่ไงในกล่อง เนี่ย ซองอย่างใหญ่อ่ะดูดิ เนี่ย
แล้วก็ในซองเขามีไอ้นี่มาด้วยอ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ
เรื่องข้าวโอ๊ตเวลากินก็คือผสมด้วยป่ะผสมในนี้ด้วยเหรอหรือว่า
ก็เราชงอันนี้ก่อนชงอันนี้กับน้ำก่อนชงเสร็จเช็คเสร็จแล้วเราก็ค่อยเทอันนี้ใส่ข้างบน
นี่ อันนี้แก้วเราก็เพิ่งซื้อมาเลยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ลองกินเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเพื่อนเราก็บอกนะว่าคือเราก็แก่แล้วไง แล้วมันจะโอเคเหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่ามันก็แค่10 ซองเองนะมันก็อาจจะยังไม่เห็นผล เพราะฉะนั้นเราก็10 ซองหมดเราก็ต้องซื้ออีกเลยแต่ใครสนใจก็ลองดูเลยนะเนี่ยเวเทพ
เวอิน
ใน IG แต่เขาก็จะเปิดแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ทุกช่องทางเลย